สวัสดีค่ะติดตามวิข่าวฝ่าวิกฤตน้ำท่วมนะคะในมิติของเศรษฐกิจค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะความเสียหายค่ะในภาพรวมของเศรษฐกิจนั้นมีการประเมินกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าจะกระทบกับเศรษฐกิจค่ะประมาณกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะนายพยุงศักดิ์ชาติสิทธิผลนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็จะเข้าพบกับรองนายกรัฐมนตรีคือนายกิติรัตน์ ณ ระนองเพื่อที่จะหารือกันในเรื่องนี้รวมถึงแผนฟื้นฟูภาพรวมของเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมด้วยนะคะขณะที่ถ้าเราไปดูค่ะขณะนี้นะคะภาพรวมของอุตสาหกรรมอย่างเช่นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นอุตสาหกรรมต่างๆในเขตต่างๆนั้นน้ำท่วมไปหมดทั้งห้าแห่งแล้วนะคะขณะที่จังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนของจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรมนะคะรวมทั้งเขตอุตสาหกรรมกระจายอยู่พอสมควรเลยนะคะไปดูเป็นภาพรวมค่ะซึ่งดูจากผลิตภัณฑ์มวลรวมแล้วนะคะหรือว่ารายได้ต่างๆค่ะของจังหวัดปทุมธานีนั้นก็ขึ้นอยู่กับภาคอุตสาหกรรมกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะคะในจังหวัดปทุมธานีมีโรงงานเกือบเกือบ สามพัน แห่งด้วยกันค่ะใช้เงินทุนนะคะอันนี้เฉพาะเป็นเงินทุนนะคะกว่า สามแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะจำนวนคนงาน สองแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะและอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ก็แบ่งเป็นไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์โลหะนะคะจำนวนมากค่ะ สี่ร้อยห้าสิบห้า แห่งพลาสติก สองร้อยสามสิบห้า แห่งนะคะขณะที่ในจังหวัดปทุมธานีนั้นมีนิคมอุตสาหกรรมนะคะรวมทั้งศูนย์อุตสาหกรรมหลายแห่งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นที่บางกะดีนะคะนวนครแล้วก็ที่รังสิตค่ะที่บางกะดีเป็นการร่วมทุนกันระหว่างไทยโตชิบ้ากับมิตซุยกรุ๊ปนะคะมีไม่ว่าจะเป็นเขตที่อยู่อาศัยค่ะและถือว่าเป็นสวนอุตสาหกรรมเอกชนรายแรกในประเทศไทยนะคะมีทั้งบริษัทโตชิบ้านะคะซึ่งเป็นเซมิคอนดักเตอร์ค่ะมีบริษัทไทยกิริโกอาหารนะคะและกาดิเนียค่ะและไนแดกรวมถึงฟูจิด้วยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้ง อิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่าอาหารค่ะและยังมีที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครด้วยนะคะมีเนื้อที่กว่า หกพันห้าร้อย ไร่นะคะและมีเขตอุตสาหกรรมที่สำคัญสำคัญหลายแห่งด้วยกันค่ะและยังเป็นที่ผลิตไม่ว่าจะเป็นทั้งชิ้นส่วนยานยนต์พลาสติกนะคะอุปกรณ์การแพทย์ด้วยค่ะก็นี่ก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญนะคะและขณะนี้ยังมีการป้องกันเอาไว้ด้วยค่ะขณะที่ตัวแทนนักลงทุนญี่ปุ่นนะคะบางส่วนซึ่งญี่ปุ่นนั้นเป็นนักลงทุนที่มีจำนวนอันดับต้นๆในบ้านเราทีเดียวนะคะขณะนี้ค่ะก็แสดงความผิดหวังนะคะต่อการกู้สถานการณ์น้ำท่วมนะคะที่นิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและขณะที่รัฐบาลนั้นได้เตรียมประชุมประเมินความเสียหายค่ะติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
เต็มความสามารถแล้วที่รัฐบาลพยายามปกป้องสวนนิคมอุตสาหกรรมบางหว้าไฮเทคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครพร้อมโรจนะต้องจมน้ำไปก่อนหน้านี้ น้ำตาของนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจอาจเป็นส่วนหนึ่งแสดงความเสียใจต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่นายเซซิโอ อิอุจิประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นบอกเพียงว่าไม่สามารถตอบได้ญี่ปุ่นจะย้ายฐานการผลิตจากไทยหรือไม่เพราะนักลงทุนจะประเมินจากปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจนโยบายส่งเสริมการลงทุนต่างประเทศ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าภัยธรรมชาติและแผนการรับมือของรัฐบาลย่อมมีผลต่อการตัดสินใจ ขณะที่นายเคียวอิจิ ทานาดะประธานหอการค้าญี่ปุ่นบอกว่าแม้เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ต้องการให้รัฐบาลไทยแจ้งข้อมูลสถานการณ์น้ำที่ชัดเจนเพื่อวางแผนรับมือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ขณะเดียวกันรัฐบาลควรรักษาพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมที่ยังไม่ถูกน้ำท่วม แต่แล้วรัฐบาลอาจทำให้นักลงทุนต่างชาติต้องผิดหวังอีกครั้ง หลังนายทวีนลิศริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกมายอมรับว่านิคมอุตสาหกรรมบางปะอินถูกน้ำกัดเซาะพังทลายเสียหายหลายเมตรส่งผลให้น้ำทะลักเข้าท่วมภายในนิคม แม้ประชาชนบางส่วนอาจได้รับความเดือดร้อนจากมาตรการปกป้องนิคมอุตสาหกรรม ทหารจากกองทัพบกกลายเป็นหน่วยงานหลักปฏิบัติภารกิจกอบกู้นิคมอุตสาหกรรมรวมทั้งเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการทำลายคันกั้นน้ำ เพราะไม่ใช่เพียงความเสียหายต่อนักลงทุนและมูลค่าทางเศรษฐกิจแต่หมายถึงผู้ใช้แรงงานนับแสนอาจต้องหยุดงานหรือถูกเลิกจ้าง การประชุมประเมินความเสียหายและพิจารณามาตรการเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเตรียมยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีของโรงงานอุตสาหกรรมค่าธรรมเนียมต่ออายุใบอนุญาตกองทุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำขยายเวลาผ่อนชำระรวมถึงปรับลดงบประมาณประจำกระทรวงลงร้อยละสิบซึ่งมาตรการเหล่านี้ล้วนเคยถูกพิจารณาสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งประสบปัญหาภัยธรรมชาติซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจไม่ต่างจากเวลานี้ แต่ในทางปฏิบัติแม้มีนโยบายสั่งการลงไปแต่ผู้บริหารระดับกระทรวงกลับปฏิเสธไม่สามารถทำได้ ทั้งที่หากทบทวนการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพอาจช่วยให้รัฐบาลมีเงินเยียวยาผู้ประสบภัยได้ไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท คำประกาศแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมเป็นวาระแห่งชาติอาจช่วยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถลดอุปสรรคเงื่อนไขการทำงานระหว่างกันได้มากขึ้น แต่หากขาดงบประมาณสนับสนุนอาจทำให้แผนการเยียวยาล่าช้าและกระทบความเชื่อมั่นนักลงทุนในที่สุด พันธิพา ภัทรวรเมธ Thaipbs รายงาน
เราจะมาคุยกันนะคะถึงความคืบหน้าในภาคเอกชนค่ะสำหรับเรื่องของการฟื้นฟูนะคะแล้วก็ผลกระทบกับอุตสาหกรรมค่ะวันนี้อยู่ในสายกับเรานะคะคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพยุงศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณพยุงศักดิ์คะในผลกระทบนะคะที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมหลายๆแห่งด้วยกันนะคะรวมทั้งภาพรวมต่างๆในตอนนี้มีการประเมินกันไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับความเสียหายนี่ก็คงช่วงนี้คงประเมินแล้วก็คงจะไม่นิ่งนะฮะนะครับเพราะมันมีความเสียหายที่ขึ้นอยู่กับการฟื้นฟูแล้วก็ความเสียหายที่จะเกิดตามมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ที่นิคมที่ เขตอุตสาหกรรมนะที่โดนน้ำท่วมไปแล้วนะที่หยุดการผลิตหรือว่า
ค่ะ
อยู่ในช่วงที่ต้องฟื้นฟูอย่างหนักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลังจากน้ำลดเนี่ยนะครับรวมทั้งที่กำลัง ต่อสู้ป้องกันน้ำท่วมอยู่แล้วก็ที่น้ำกำลังจะไปถึงทางฝั่งตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
ก็คิดว่าอันเนี้ยก็คงยังไม่นิ่งนะฮะว่าจะเป็นยังไงรวมทั้งขึ้นอยู่กับเรื่องของการที่จะเข้าไป
อืม
เข้าไปทำให้น้ำลดนะฮะแล้วก็เข้าไปฟื้นฟูนะฮะแล้วก็เยียวยานั้นขั้นตอนต่างๆพวกนี้มันต้องการความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเลยนะฮะมันมันถ้าความร่วมมือเรามีประสิทธิภาพสูงนะการเยียวยาการเข้าไปฟื้นฟูมันก็จะเร็วขึ้นความเสียหายก็ลดลงนะฮะอย่างยกตัวอย่างอย่างที่บางนิคมเนี่ยถ้าเราเข้าไปช่วยในช่วงนี้เอาเอาเครื่องจักรสำคัญออกมาก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอาแม่พิมพ์เอาอะไรต่างๆพวกนี้นะซึ่งก็ได้มีการประสานกันในในหลายทิศทางนะครับครับก็จะทำให้
ค่ะ
ความเสียหายเนี่ยมันกระทบน้อยลงนะฮะอย่างยกตัวอย่างบางทีบางบางจุดเนี่ย
อืม
ส่งของไปให้ตั้งทุกค่ายทุกบริษัทอย่างนี้นะถ้าตรงนี้เสียหายก็ทุกอันต้องหยุดหมด
ค่ะ ค่ะคุณพยุงศักดิ์คะเวลานี้ค่ะเวลานี้นะคะได้มีการพูดคุยบางส่วนไปแล้วบ้างนะคะกับนักลงทุนอย่างในญี่ปุ่นจะมีการพูดคุยหรือว่าประชุมกันโดยรวมไหมคะกับนักลงทุนในทั้งในบ้านเราคือภาพรวมแล้วก็กับนักลงทุนต่างชาติทั้งหมดเพื่อชี้แจงตรงนี้
ก็กระทบกระทบนะฮะ เออครับคิดว่าคงต้องมีนะฮะคิดว่าคงต้องมีเพียงแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็กำลังยุ่งอยู่กับการที่จะป้องกันรวมทั้งการดูแล
ค่ะ ค่ะ
ของตัวเองอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับงั้นก็ก็คงยังยุ่งอยู่แต่ขอให้เหตุการณ์ตรงนี้มันเข้าไปในจุดที่น้ำลดก่อนนะฮะก็คงต้องมีการพูดคุยแต่ว่าแนวในแง่ของแนวคิดหรือแนวทางเนี่ยก็คงได้คุยกันแล้วนะฮะก็เป็นที่เห็นอยู่นะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องของเราอยากให้เห็นมีการตั้งศูนย์ที่จะช่วยในแต่ละ
อืม
ชุมชนนะแต่ละ พื้นที่ที่ชุมชนหนาแน่นเนี่ยเรารวมทั้งนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยต้องมีการบริหารในองค์รวมนะฮะที่บูรณาการเพราะว่าบางครั้งเราต้องการ
ค่ะ
การช่วยเหลือรวมทั้งเอกชนเองก็พยายามที่ที่หยุดงานไปนะอยู่นอกพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยก็จะระดมกำลังพลที่ที่หยุดงานเนี่ยมาช่วยในการที่จะซ่อมแซมฟื้นฟูด้วยนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะคุณพยุงศักดิ์คะมีการจะพูดคุยกับรองนายกรัฐมนตรีในวันนี้ในภาคเอกชนเนี่ยจะไปคุยอะไรกันบ้างคะ
อ๋อวันนี้ที่ที่ได้รับการประสานมาก็คือเป็นห่วงในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าที่จำเป็นในเรื่องของการที่จะซ่อมแซมต่างๆพวกนี้ว่าจะมีความขาดแคลนนะฮะซึ่งก็น้ำมันท่วมไปเยอะนะไอ้ศูนย์กระจายสินค้าหลายที่เนี่ยถูกท่วมไปนะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็รวมทั้งรถเล็กวิ่งไม่ได้เนี่ยก็คงต้องไปดูกันว่าการกระจายสินค้าหรือบริษัทที่ทำการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย มีปัญหาหรือเปล่านะฮะถ้ามีปัญหาหรือว่ากำลังผลิตน้อยหรือทำได้น้อยลงวัตถุดิบต่างๆมีปัญหาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นต้องมีการนำเข้ามา ด้วยหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะไม่ให้สินค้านี้ขาดแคลนเพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะแผนฟื้นฟื้นฟูต่างๆที่บอกว่าอาจจะมีการขอให้มีการปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำนะคะหรือว่าอื่นๆเนี่ยที่ต้องการเนี่ยต้องการอะไรกันบ้างคะในภาคเอกชน
อ๋อก็คืออย่างนี้ฮะคือในการที่เข้าไปเอ่อ เรียกว่าฟื้นฟูนะฮะฟื้นฟูแล้วก็เยียวยานะฮะก็ฟื้นฟูก็คือน้ำมันค่อยๆลดลงนะฮะก็คงพอน้ำลดลงก็คงต้องรีบปั๊มออกนะไอ้พวกมีใช้ปั๊มเยอะนะแล้วก็มีการเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่ามารุมมาตุ้มมาทุกโรงงานก็คงต้องการคนเข้าไป
อืม
ทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมเครื่องจักรนะมันต้องการกำลังคนเยอะและในหลายครั้งนี่คงต้องการหน่วยงานไม่ว่าจะทางทหารนะที่มีกำลังพลมีเครื่องจักรแล้วก็ทางหน่วยผู้รับเหมาเอกชน
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่างๆนะรวมทั้ง โรงงานอื่นๆที่มีกำลังพลที่จะสามารถกระจายมาช่วยซึ่งรวมแล้วคงได้อีกหลายพันคนนะฮะ
ค่ะแต่ว่าภาคเอกชนตอนนี้เนี่ยถ้าต้องการเนี่ยอยากจะได้เป็นแบบสินเชื่อมีดอกเบี้ยต่ำหรือว่าเรื่องของตรงนี้ค่ะมีการวางแผนกันไว้ว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อ อันนั้นก็คงจะมีนะโดยยิ่งยิ่งที่เป็นลักษณะของถ้าผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเนี่ยเขาคงมีฐานการเงินพอสมควรนะแต่ว่าผู้ประกอบการที่เป็น
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี นะคงต้องเล็งไปที่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
อืม
ที่อาจจะมีเรื่องของ มีความเปราะบางกับเรื่องของ การผลกระทบอันนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทุกอันนี้มันเกี่ยวโยงกันหมดตลอดทั้ง supply chain นะฮะ
ค่ะ
พอจุดไหนเป็นปัญหาก็กระทบไปหมดนะฮะครับ
อืมค่ะ เอาละค่ะในเบื้องต้นไงสอบถามที่เท่านี้นะคะก็ยังมีความพยายามที่จะคุยกับคุณพยุงศักดิ์นะคะถึงอัปเดตต่างๆที่ออกมาด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะจะมีการหารือกับนายกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะรองนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เฉพาะหน้าก่อนค่ะเป็นเรื่องของการราคาสินค้าแล้วก็การกระจายสินค้านะคะรวมทั้งอาจจะครอบคลุมไปถึงแผนฟื้นฟูด้วยนะคะในภาคของผู้ประกอบการค่ะขณะที่นะคะนายกสมาคมค่ะ บริษัทจัดการบริษัทจัดการกองการลงทุนนะคะก็มีการประเมินด้วยเช่นกันนะคะว่าน้ำท่วมในคราวนี้ค่ะนับว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ของบ้านเรานะคะจะกระทบกับในธุรกิจภาคส่วนไหนและภาคส่วนไหนที่ได้รับประโยชน์นะคะจะมาคุยกันค่ะกับคุณวรวรรณธาราภูมินะคะนายกสมาคมบริษัทจัดการการลงทุนค่ะคุณวรวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดรรุ่ง
ค่ะคุณวรวรรณคะสำหรับในการที่มีการประเมินกันนะคะในช่วงนี้ค่ะมีธุรกิจหลายๆตัวที่ถูกกระทบนะคะจากน้ำท่วมแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีธุรกิจอีกบางประเภทด้วยเช่นกันที่ประเมินแล้วว่ามีผลที่ดีขึ้นนะคะมีกลุ่มไหนยังไงบ้างค่ะ
ค่ะคือส่วนที่ได้ผลกระทบเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่างกลุ่มประกันวินาศภัยเนี่ยได้รับผลกระทบมากหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องจ่ายค่าสินที่น่าจะปรับตัวสูงขึ้นมาจากน้ำท่วมนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็กลุ่มยานยนต์เนี่ยจะกระทบมากเหมือนกันนะคะเพราะกระทบกับการผลิตโดยตรง จะเห็นว่าโรงงานชิ้นส่วนหลายแห่งในนิคมเนี่ยต้องปิดโรงงานไปแล้วก็ลดการผลิตเพราะฉะนั้นลดการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยการยอดขายเขาก็จะตกลงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กระทบทุกบริษัทเลยรวมไปถึงบริษัทต่างประเทศด้วยนะฮะที่ต้องรับชิ้นส่วนจากเราไปผลิตต่อไปทำรถต่อนะคะ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็กลุ่มสถาบันการเงินนะฮะก็แบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่ให้กู้หนี้ยืมสินกับรายย่อยนะคะเยอะๆอย่างเช่นปล่อยกู้ยางเอ่อเกี่ยวกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าคนอาจจะมีกำลังที่จะผ่อนน้อยลงนะคะแล้วก็ส่วนอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะเขาก็น่าจะปล่อยสินเชื่อใหม่ได้ช้ากว่าเดิม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องเผชิญกับปัญหาผิดนัดชำระหนี้ของผู้ประกอบการที่ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งน่าจะมีการรอมชอมกันว่าเออจะปรับปรุงตรงนี้อย่างไรก่อนในในช่วงแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยายตัวของสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์เนี่ยน่าจะลดลงไปก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ในช่วงแรกนะฮะแล้วก็ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่เนี่ยก็ผลกระทบเนี่ยโดยรวมจะน้อยกว่าเพราะว่ามีการกระจายตัวในการปล่อยสินเชื่อมากกว่านะคะ
อืม อืมค่ะ
ส่วนกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะรับเหมานะไม่ใช่วัสดุกลุ่มรับเหมาเนี่ย
ค่ะรับเหมาก่อสร้างค่ะ
เออเป็นธรรมดาใช่ไหมคะที่ว่าเราก่อสร้างอะไรตอนนี้ก็น่าจะชะลอลงและพื้นที่น้ำท่วม
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยลบของทุกบริษัทที่เป็นรับเหมาก่อสร้างส่วนกลุ่มพัฒนาที่อยู่อาศัยนะฮะหรือสร้างบ้านสร้างอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็จะกระทบเพราะว่าถึงแม้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีประชาชนอาจจะต้องเอ๊ะและที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยน้ำจะท่วมไหม
อืม
อ่าก็จะชะลอการตัดสินใจไปก่อนนะคะแต่ส่วนที่เป็นคอนโดมิเนียมในเมืองเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ค่ะ อืม
หรือหรือว่าไม่กระทบเลยนะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบหนักพอสมควรคือนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะเห็นว่าห้าแห่งเนี่ยในโซนของอยุธยามาเนี่ยหมดแล้ว
อืมค่ะ
นะคะ จมจมไปแล้วนะคะและตรงนี้ต้องต้อง handle handle with care นะคะก็คือว่าต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุนต่างประเทศ
อื
นะคะว่าไอ้สิ่งที่กระทบเนี่ยเขาจะแก้ไขได้ยังไงในส่วนของของรัฐบาลนะคะเพราะตรงนี้มันมีเป็นการผลิตป้อนโลกด้วย
ค่ะ
ทั้งสินค้าบริการต่างๆนะคะและก็กลุ่มท่องเที่ยวอาจจะได้รับผลกระทบบ้างสำหรับคนที่เอ๊ะถ้าจะมาท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเป็นต่างชาติอะมาน้ำจะหายหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่าการเดินทางไปต่างๆเนี่ยทริปต่างๆทัวร์ต่างๆเนี่ยโดนยกเลิกนะฮะ ส่วนกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผลกระทบก็มีอยู่นะคะเพราะว่าหลายรายในที่อยู่ในโซนนั้นต้องอยู่การผลิตพวกบันเทิงสื่อสารนะฮะอะไรพวกนี้ก็จะได้รับผลกระทบบ้างเพราะว่ากำลังหลักของเขาคือรากหญ้า
ค่ะ อืมค่ะ
นะที่ดูโทรทัศน์ดูอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องลดน้อยลงเพราะบ้านน้ำท่วมไม่มีไฟหรือโทรศัพท์ออกไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
ขาดไฟฟ้าช็อตชาร์จแบตนะฮะ
ค่ะค่ะที่ชาคุณวรวรรีณคะ
นะคะท นี้ที่ได้ประโยชน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะที่ได้ประโยชน์ตอนนี้เนี่ยที่ประเมินกันแล้วที่น่าเป็นห่วงคือกลุ่มไหนบ้างคะกลุ่มไหนที่สำคัญสำคัญในเวลานี้ค่ะ
ตรงนี้ที่นั่นก็คือว่า ถ้าถามว่าเป็นห่วงจะคือมองที่พวกยานยนต์กับนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็
อืม ค่ะ
พวกพัฒนาที่อยู่อาศัยนะฮะ พัฒนาที่อยู่อาศัยนี่จะน้อยกว่าอันอื่นๆแล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นี่จะอยู่พอๆกับพัฒนาอยู่อาศัยแต่อย่าง
ค่ะ อืม
ยานยนต์นะฮะแล้วก็พวกนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
ต้องจับตามองหน่อย
อืมค่ะ
นะฮะว่าเขาสามารถฟื้นตัวได้เร็วหรือไม่
ค่ะคาดว่าจะใช้เวลาฟื้นตัวนานไหมคะ
นะถ้าฟื้นตัวได้เร็วก็ดี เวลาในการฟื้นตัวนี่คือถ้าสมมุติว่าภายในหนึ่งเดือนนี่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
สามเดือนนี่ก็ยังยังยังพอยังพออึดอัดหน่อยแต่ถ้าเลยสามเดือนไปแล้วก็คงจะเหนื่อยแต่ถ้ามองแบบ
อืม น่าเป็นห่วง
worst case จริงๆเนี่ยคนไทยน่าจะฟื้นตัวได้เร็ว
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามีอะไรเนี่ยมักจะร่วมมือช่วยกันเลิกทะเลาะกันชั่วคราวก็มาจับมือกันอะไรอย่างนี้ไป
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะฟื้นค่ะ
แล้วในกลุ่มที่ค่ะ อืมกลุ่มที่ได้ประโยชน์บ้างล่ะคะตอนนี้ต้องจับตาดูกลุ่มไหนเป็นพิเศษบ้างมีหลายกลุ่มเหมือนกัน
ค่ะกลุ่มได้ประโยชน์เนี่ยหลักๆคือ ในชีวิตประจำวันเราเลยคือกลุ่มค้าปลีกเพราะว่าคนจะมีการไปซื้อสินค้านะฮะซื้อตุนไว้บ้างบางคนก็เป็นกลุ่มซื้อเพื่อบริจาคนะฮะแต่ถ้าสมมติน้ำท่วมขังนานๆเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะต้องดูเพิ่มขึ้นว่าเอ๊ะแล้วไอ้ที่มันมีกระจายสาขาไปเนี่ยถ้าน้ำท่วมขังเขาอาจจะต้องปิดสาขา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนเดินทางเข้าไปซื้อไม่ได้นะฮะแต่แต่ก็น่าที่จะต้อง
อืม
พัฒนาดีขึ้นแล้วเพราะคนก็เริ่มเริ่มรู้จักกับน้ำแล้วก็มีความตื่นตัวมากขึ้นกลุ่มเกษตรอาหารเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้มีนัยสำคัญต่อบริษัทจดทะเบียนนะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่เหมือนกับพื้นที่การเกษตรนะนั่นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะแต่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่มีตัวหลักๆเนี่ยพวกนี้กระทบน้อยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
กลุ่มวัสดุก่อสร้างเนี่ยจะได้รับผลกระทบที่ดี
ค่ะคุณ อืม
เพราะว่าในที่สุดก็ต้องมีการฟื้นฟูซ่อมแซมทรัพย์สินถนนหนทางนะฮะตั้งแต่ไอ อะไรยางมะตอยอะไรไปเรื่อยเลยนะจนถึงหลังคาบ้าน
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะพื้นผนังเนี่ยค่ะ
คุณวรวรรณคะ ค่ะคุณวรวรรณคะแล้วเมื่อเราประเมินดูความเสียหายเนี่ยก็มีหลายภาคส่วนออกมาประเมินกันนะคะบ้างก็บอกว่าจะกระทบประมาณเอ่อหกหมื่นล้านนั้นเป็นธนาคารประเทศไทยซึ่งข้อมูลก็เป็นข้อมูลก่อนหน้านี้ล่าสุดแล้วทางหอการค้านะคะบอกว่าประมาณกว่า
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทแต่ว่าความผลกระทบอื่นๆเนี่ยคุณวรวรรณประเมินดูนะคะว่ากระทบต่อไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นหรือว่ากระทบต่อภาครับความเชื่อมั่นแบบนี้เนี่ยเราควรจะวางแผนต่อไปยังไงอะคะ
คืออย่างนี้ค่ะตอนนี้รัฐบาลต้องประเมินเพิ่มไม่ใช่มันไม่ได้กระทบแค่ทรัพย์สินที่เสียหายแต่คนที่ขาดรายได้
ค่ะ
คนงานหรือเกษตรกรซึ่งเป็นกำลังหลักและเป็นปัจจัยหลักของการทำนโยบาย domestic play ก็คือว่ากินใช้ภายในประเทศเพราะกระทบจากต่างประเทศใช่ไหมฮะก็ต้องมาผลักดันภายในตรงนี้กระเทือนต้องดูออกมาให้ได้ว่ามันจะกระเทือนขนาดหนักแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะรอบนี้ไม่คิดว่าเยอะนะฮะ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วจะเยียวยาอย่างไรในส่วนนี้เพื่อสามารถประคองเศรษฐกิจเราได้
ค่ะ
นะตรงนี้ยังยังไม่ค่อยมีใคร concentrate เรื่องนี้เท่าไหร่นักนะแต่คิดว่ารัฐบาลน่าที่จะเริ่มมองแล้วนะคะเพราะโมเดลเศรษฐกิจต่างๆที่ทำมาหรือการออกนโยบายเนี่ยไม่ได้เผื่อในส่วนนี้ไว้
อืม ค่ะ
นะซึ่งก็เป็นเหตุสุดวิสัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมองตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะต้องเอ่อ
อืม ค่ะ
cover ให้ได้แต่ส่วนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหุ้นต่างๆเนี่ยจะอย่างไรก็ตามก็ยังมียังยังถือว่าปีหน้าเนี่ยเนื่องจากนโยบายลดภาษีจาก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ภาษีบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็จะช่วยสามารถช่วยได้
อืม ค่ะค่ะเอาละค่ะ
ค่ะก็ก็เลยตรงนี้ยังไม่ห่วงมากนักนะฮะเพียงแต่ว่าดูว่ากำลังหลักในประเทศกำลังซื้อเนี่ยมันจะหดลงได้ก็เลยคิดว่าควรจะ
ค่ะ ค่ะ
concentrate งบประมาณทั้งหมดที่จะใช้อะไรที่ไม่จำเป็นแม้ประกาศไปแล้วตอนหาเสียงเนี่ยอาจจะตัดส่วนนั้นออกไปเลย
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คนจะเข้าใจค่ะเอามาช่วยเรื่องเฉพาะหน้าอันนี้ก่อนเถอะ
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
ค่ะในช่วงนี้ขอบคุณนะคะคุณวรวรรณธาราภูมิค่ะนายกสมาคมบริษัทจัดการการลงทุนนะคะก็เป็นภาพรวมนะคะของธุรกิจที่อาจจะกระทบนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์จากน้ำท่วมค่ะในเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นการขนส่งนะคะผักผลไม้ค่ะรวมทั้งตลาดที่ตลาดไทค่ะเป็นตลาดใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางนะคะโดยเฉพาะมีความสำคัญเรื่องของอาหารที่จะเข้ามานะคะดูแลคนทั้งในที่อยู่ในบริเวณศูนย์กลางรวมทั้งที่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะมีข่าวออกมานะคะสำหรับการเกิดน้ำท่วมขึ้นในบริเวณของตลาดไทเราจะมาสอบถามเพิ่มเติมกับคุณพิชิตนิ่มกุลค่ะกรรมการผู้จัดการนะคะตลาดไทค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วคุณพิชิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพิชิตคะสถานการณ์ล่าสุดของตลาดไทนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ขอเรียนเลยนะครับว่าตลาดไทเราเนี่ยนะครับเป็นตลาดหลักเนี่ยพื้นที่สามร้อยไร่ซึ่งเป็นตลาดที่
ค่ะ ค่ะ
ค้าขายผักผลไม้เนื้อสัตว์และอาหารการกินทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราไม่มีน้ำท่วมเลยครับ
ค่ะ
เรามีเขื่อนป้องกันเราเตรียมตัวไว้พร้อมนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เรายังไม่มีน้ำท่วมนะครับแต่ข่าวที่ออกไปเนี่ยทำให้ผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยสับสนมาก
ค่ะ อืม อืม
นะครับก็อยากจะวิงวอนสื่อทั้งหลายช่วยกันกระจายข่าวหน่อยนะครับว่าตลาดไทยยังค้าขายเป็นปกติครับ
ค่ะ อืม
ยกเว้นส่วนหลังนะครับซึ่งเป็นตลาดสินค้าเบ็ดเตล็ดตลาดต้นไม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็ตลาดอาหารสัตว์เนี่ยอันนี้เนี่ยเราเพิ่งปิดการค้าไปเมื่อวานทั้งนี้เนื่องจากน้ำเนี่ยมันล้นมาจากคลอง
อืม
แอล เก้า นะครับ
ค่ะ
แล้วไม่สามารถทะลุถนนบางขันหนองเสือได้เลยตีกลับมานะครับซึ่งระดับน้ำตรงนี้ก็ประมาณสัก
อืม
สามสิบถึงหกสิบ เซน นะครับแต่เพื่อความไม่ประมาทเราก็เลยปิดการค้าไปครับ
ค่ะ
นี่นี่คือภาพรวมที่อยากเรียนให้ทราบครับ
ค่ะ ค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะตลาดไทยยังเปิดให้บริการอยู่แล้วก็การสัญจรไปมารวมทั้งการขนส่งเนี่ยมีเป็นยังไงกันบ้างคะบริหารจัดการยังไงกันบ้างคะ
ก็ก็มีมีผลกระทบครับเนื่องจากว่าแหล่งผลิตสินค้านะครับผักผลไม้บางส่วนเนี่ยก็เสียหายจากน้ำท่วมนะครับการเดินทางขนส่งสินค้ามาก็ยากลำบาก
อืม
นะครับเช่นพวกกระหล่ำจากเหนือเนี่ยนะจะเข้ามาตลาดไทยเนี่ยซึ่งเดิมทีใช้สายเอเชียเนี่ยก็มาไม่ได้ต้องอ้อมนะครับทำให้มีต้นทุนสูงขึ้นนะครับแล้วก็การเข้าก็น้อยลง นะครับประจวบกับมีข่าวไปเรื่องน้ำท่วมผู้ซื้อก็ไม่กล้าเข้าผ
ค่ะ อื
ู้ขายก็เลยไม่กล้านำสินค้าเข้ามานะครับ
ม ค่ะ
มันก็เลยมีผลทำให้ราคาผักเนี่ยแพงขึ้นอย่างมาก
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเรามีปัญหาในเรื่องของการสัญจรบริเวณรอบๆเนี่ยมีการบริหารจัดการกันยังไงบ้างคะ ถ้ามีข่าวนี้ออกมาเราควรจะต้องมีการส่งข่าวหรือว่าเช็คข่าวตรวจสอบกับตลาดไทยังไง เพราะเพราะว่าขณะนี้ข่าวค่อนข้างที่จะสับสนนะคะ ในส่วนของตลาดไทที่น้ำท่วมอะค่ะ
คือคือในตลาดไทเรามีศูนย์กระจายข่าวนะครับติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์แปด
ค่ะ
สี่ สี่ เก้า ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ เราจะตอบปัญหาทุกปัญหาเราจะชี้แนะว่าควรจะเดินใช้เส้นทางไหนมาที่ตลาดไทนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สำหรับในส่วนของการบริหารตลาดเนี่ยคาดว่าทำยังไงคะที่จะป้องป้องกันน้ำได้เผื่อถ้าเผื่อว่าหากน้ำมาเนี่ยค่อนข้างแรงด้วยนะคะ ตลาดไทนี่จะดูแลยังไงบ้าง
คือ ต้องเรียนให้ทราบว่าถ้าเกิดสถานการณ์ยังเป็นปกติตามนี้นะครับ
ค่ะ
ตลาดไทน่าจะปลอดภัยได้ครับยกเว้นแต่ว่ามีฝนเทลงมาอย่างหนักหรือ
ค่ะ
แนวคันกั้นน้ำริมคลองระพีพัฒน์
อืม
ทลายลงไปเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นการประเมินสถานการณ์ที่ลำบากครับ
ค่ะ ค่ะ ตลาดไทในเวลานี้เนี่ยเราทำไว้สูงแค่ไหนหรือว่าบริเวณรอบๆเนี่ยเรามีการป้องกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ เราทำไว้สูงเมตรห้าสิบถึงเมตรแปดสิบครับ จากระดับน้ำเดิมนะครับอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานตลอดเวลาประสานงานกับทางเทศบาลนะครับเราคิดว่าถ้าน้ำเนี่ยจะยกตัวสูงสุดไม่เกินหนึ่งเมตร
ค่ะ อืม
หน้าตลาดไทนะครับทั้งนี้เนื่องจากตลาดไทเราเนี่ยสูงกว่าส่วนที่เป็นปลายคลองหนึ่งนะครับปลายคลองหนึ่งนี่ก็คืออยู่แถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับน้ำจะออกไปที่คลองหนึ่งไปคลองรังสิต
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยจะต่ำกว่าเราอยู่ประมาณเกือบเกือบสองเมตร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสูงมาน้ำท่วมหนึ่งเมตรเนี่ยตรงนั้นจะท่วม
อืม
ไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะผู้บริหารตลาดไทนะคะกรรมการผู้จัดการคุณพิชิตนิ่มกุลค่ะยืนยันว่าภายในบริเวณตลาดไทน้ำยังไม่ท่วมแล้วก็มีการซื้อขายกันตามปกตินะคะแต่ว่าในด้านหลังนั้นตลาดต้นไม้นะคะแล้วก็อาหารสัตว์นั้นปิดทำการซื้อขายไปแล้วค่ะวันนี้ก็ยังมีข่าวอื่นๆด้วยนะคะติดตามได้ในเศรษฐกิจรอบวันค่ะ
ผู้จัดการสมาคมผู้ผลิตไก่เพื่อส่งออกระบุว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นได้กระทบต่ออุตสาหกรรมเลี้ยงไก่โดยทำให้ผลผลิตไก่ต่อสัปดาห์ลดลงเฉลี่ยร้อยละสิบถึงยี่สิบจากปกติมีผลผลิตไก่ออกสู่ตลาด ยี่สิบสาม ล้านตัวต่อสัปดาห์เนื่องจากพื้นที่เลี้ยงไก่ถูกน้ำท่วมประกอบกับไม่สามารถขนส่งลูกไก่และอาหารสัตว์เข้าไปได้อย่างไรก็ตามเชื่อว่ามีผู้เลี้ยงบางส่วนที่ขนย้ายไก่ไปเลี้ยงในพื้นที่อื่นที่ไม่ประสบภัยน้ำท่วม ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าภาคเอกชนได้ประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติขออนุญาตให้รถบรรทุกสินค้าสามารถวิ่งผ่านได้เป็นกรณีพิเศษหลังสถานการณ์น้ำท่วมทำให้ศูนย์กระจายสินค้าได้รับผลกระทบหลายแห่งอีกทั้งจะเข้าหารือกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับแนวทางบริหารจัดการสินค้าที่เริ่มขาดแคลน ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ของไทยจะส่งผลกระทบเพิ่มเติมให้กับการผลิตชิ้นส่วนสินค้าป้อนให้กับตลาดโลกและเป็นการสร้างปัญหาให้กับภาคการส่งออกไทยที่กำลังอยู่ในภาวะฟื้นตัวจากสึนามิที่ญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังกระทบกับต่างประเทศเพราะโรงงานหลายแห่งในไทยเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนให้กับโรงงานจำนวนมากทั้งนี้นับเป็นการซ้ำรอยสมัยที่ญี่ปุ่นเจอกับสึนามิทำให้โรงงานในไทยต้องเจอกับปัญหาขาดแคลนอะไหล่ รัฐบาลกัมพูชากันงบสำรองไว้กว่า สามพัน ล้านบาทสำหรับใช้ฟื้นฟูประเทศหลังน้ำลดขณะที่พรรคฝ่ายค้านระบุว่าผู้ประสบภัยจำนวนมากกำลังขาดแคลนอาหารเนื่องจากภาครัฐให้การช่วยเหลือล่าช้าทั้งนี้กัมพูชายังคงเผชิญกับอุทกภัยครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบกว่า สิบ ปีโดยยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่ราว สองร้อยห้าสิบ คนนาข้าวถูกน้ำท่วมกว่า สองล้านสี่แสนไร่
ติดตามฝ่าวิกฤตน้ำท่วมได้ตลอดทั้งวันทาง Thaipbs ค่ะช่วงนี้ดิฉันลุงทิพย์ชวนภาไหลพร้อมทีมงานสวัสดีค่ะ